กลับมาในช่วงที่ สอง ของลัดคิวหมอแล้วนะคะ คุณผู้ชมที่จะปรึกษาปัญหาสุขภาพรีบกดมาเลยค่ะ สอง เบอร์ของเรา ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ และ ศูนย์ ห้า วันนี้เกมอยู่กับอาจารย์หมอทั้งสองท่านนี้ อาจารย์หมอ
ศิวดลครับศิวดล
ศิวดลนะคะ และอาจารย์หมอพนัสนะคะ
นะ ครับ
เอาละค่ะ มาต่อกันที่สายของคุณธีรพลค่ะ คุณธีรพลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผมจะถามเรื่องบ้านหมุนนะครับ
ครับผม
อ๋อยังไงเอ่ย
ครับผม คือมันเป็นมา เคยเป็นมาประมาณสักสองปีที่แล้วนะฮะแล้วก็หายไป
ครับผม ครับผม
หายไปเสร็จแล้วก็ตอนเมื่อสักสองเดือนก่อนนี้ก็เริ่มเป็นอีกครับ
ครับผมพอเล่ารายละเอียดให้ฟังได้ไหมครับคุณธีรพล
อ่าเริ่ม
อืม
ครับผม
ครับผม
อืม
ก็คือหมายความว่าช่วงเป็นนี่ก็เป็นคนที่เมาคลื่นง่ายเมารถง่าย
ครับผม ครับผม
อืม
ครับ แล้วก็เอ่อตั้งแต่เล็กๆแล้วทั้งนั้นที่บ้านอยู่แถบทะเลชายทะเลก็ยังเป็น
อืม
แล้วก็เมารถนี่ง่ายมากนั่งรถแอร์นี่ไม่ได้รถแอร์รถนั่งหลังก็เรียบร้อย
ครับผม
รถบัสใหญ่ก็เรียบร้อย
อืม
ครับผม
ต้องนั่งต้องนั่งหน้าอย่างเดียวนี่ตอนที่เป็นเนี่ยคือหมายว่าพอก้มลงจะ
<chuckles>
ครับผม
หยิบสายยางล้างรถพอกดมันบ้านมันก็หมุนเลยหมุนติ้วเลยผมก็
อืม
อืม
นั่งลงเลย
หมุนนาน
แล้วก็มี
อืม
ไหมครับคุณธีรพล
คลื่นไส้อ่ามีนานพอสมควรนะแต่ผมรู้สึกตัวก็คือนั่งนั่งแล้วก็มีคลื่นไส้อาเจียน
ครับผม
อ่า
สักพักหนึ่งหลับตาแล้วก็หลังจากนั้นสักพักหนึ่งมันก็ประมาณสักชั่วโมงก็หายนอนพักแล้วมันก็ดีขึ้น
ช่วงช่วงที่บ้านหมุนนานไหมครับช่วงที่มีอาการบ้านหมุนไม่นับช่วงที่มึนหัวนะครับครับผม
ก็ ว่าประมาณประมาณสักสิบนาทีได้ฮะสิบถึงสิบห้านาที
อืม ครับผม
ครับผม
เอ่อเดี๋ยวขออนุญาตถามคุณธีรพลเพิ่มนิดนึงมีแล้วคุณธีรพลมีอาการอื่นด้วยไหมครับตอนที่เป็นนี่คือตอนกำลังก้มลงอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับหรือว่า
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคแล้วมีเอ่อมีเรื่องของหูอื้อหรือมีเรื่องของได้ยินเสียงผิดปกติอะไรในหูมีบ้างไหมครับ
อืม
ไม่มีไม่มีเลยครับ
ไม่มีอาการปวดหัวอะไรก็ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
อ๋อโอเคการได้ยิน
คือผมเป็นเป็นนักกีฬาผมเล่นผมเล่นเทนนิสอยู่อะ
ครับ อ๋อครับผม
ผมผมก็เป็นสมาชิกรามาเหมือนกันแต่เกษียณแล้วตอนนี้อายุหกสิบเจ็ดแล้วฮะ
<chuckles> ครับผม ครับผมแล้วเอ่อ
ครับผมก็ยังไปเล่นกีฬาเล่นเทนนิสอยู่ที่รามาครับ
อื
อา
ม
อาเดี๋ยวผม
ค่ะ
ครับผม
ถามเพิ่มนิดนึงแล้วเมื่อสองปีก่อนตอนที่เป็นอาการคล้ายกันเลยไหมครับหรือว่า
ก็เป็นคล้ายๆกันแต่ตอนหลังเนี่ยเมื่อสักสองเดือนก่อนนี่มันเป็นมันน้อยลงตรงที่ว่าสมมติว่าเราเอ่อโยนลูกเทนนิสเพื่อจะเสิร์ฟเงี้ยหน้าขึ้นฟ้ามองลงมาปั๊บมันก็จะวูบหน่อยนึง
อ๋อ
แต่ไม่ถึงกับล้มไม่ถึงกับหมุนมากอะไรเงี้ย
ครับ
และอย่างคืออดนอนปั๊บนี่เป็นทันทีเลยเห็นชัด
อ๋อคุณคุณธีรพลมีโรคประจำตัวอะไรไหมครับ
นะ ไม่มีครับไม่มีครับก็จะเป็นภูมิแพ้เป็นภูมิแพ้
ความดัน โอเคแต่ความดันอะไรไม่เป็นใช่ไหมครับ
ไม่เป็นครับไม่เป็น
โอเค
อืม
คือคืออาการเวียนหัวที่เป็นแบบเฉียบพลันที่เกี่ยวข้องกับการขยับศีรษะเนี่ยจริงๆมันมีเอ่อหลักๆแค่ไม่กี่โรคนะครับมีทั้งเรื่องของความดันที่มันมีเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเฉียบพลันนะครับที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนท่าทางพวกนี้ก็มีโอกาสเป็นได้ในคนที่อายุมากขึ้นหรือว่าในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่พบบ่อยหน่อยที่ก็คือเรื่องของหินปูนในหูนะครับชั้นในที่มันอยู่ผิดที่คือเหมือนกับเอ่อร่างกายคนเราเนี่ยครับเวลาการออกกำลังกายเนี่ยเราออกกำลังกายแค่แนวเดียว
ครับผม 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 ครับผม
อืม
นะครับเช่นการวิ่งการเดินศีรษะมักจะอยู่ในในแนวแนวราบปกติแต่เราไม่ได้ขยับ
ครับผม
ในแนวอื่นเพราะฉะนั้นเอ่อเลยมีโอกาสเกิดเรื่องของหินปูนในหูชั้นในที่ว่ามันอยู่ผิดที่นะครับ
อืม
ครับผม
พวกนี้อาการเวียนหัวมันจะเป็นแค่เกี่ยวข้องกับท่าทางของการขยับศีรษะนะครับเท่าที่ฟัง
ค่ะ
ครับผม
คุณธีรพลก็มีโอกาสเป็นตรงนี้มากที่สุดคุณธีรพลถามเพิ่มนิดนึงมีแอดแขนขาอ่อนแรงหรือมีอะไรผิดปกติอะไรไหมครับไม่มีนะครับมีแค่เรื่องเวียนหัวอย่างเดียว
ครับผม ไม่มีไม่มีเลยครับ ครับผมเวียนหัวแล้วก็มีคลื่นไส้บ้างอะไรเนี่ย
โอเค โอเคแล้วหลังจากนั้นมีอาการอีกไหมครับหลังจากที่เป็น
ก็ก็ก็ไม่มีครับเพิ่งเพิ่งมาเป็นเมื่อสักสองเดือนที่แล้วสองปีที่แล้วเนี่ยเป็นนะผมก็ไปตรวจที่รามาแล้วฮะตรวจแล้ว
ครับผม
อืม
แล้ว
แล้วก็หมอหมอเขาก็ให้ทำให้นอนห้อยหัว หันซ้ายหันขวานะฮะหลังหลังหลังจากนั้นกลับมาก็ก็ให้
อืม อาๆครับ ให้กินยาต่อครับผม
มียาตัวหนึ่งคือเซิร์ฟกันนะฮะเซิร์ฟ
ครับผม
อืม
อ่าแล้วก็มีไซบีเรียม
ครับผม
อ่ามันช่วยได้ไหมฮะตรงนี้
อ๋อช่วยได้ครับคือจริงๆเนี่ยเรื่องของหินปูนในหูชั้นในคือเท่าเท่าที่ฟังเนี่ยการที่นอนหันซ้ายหันขวาเนี่ยจริงๆมันเป็นการกายภาพของเรื่องหินปูนในหูชั้นในที่อยู่ผิดที่ครับ
ครับผม
อืม
คือการทานเซิร์ฟไซบีเรียมเนี่ยมันเป็นเหมือนยาที่มันช่วยปรับเรื่องของการเพิ่มเท่าง่ายๆคือเหมือนเพิ่มเลือดไปเลี้ยงบริเวณหูชั้นในให้มันเยอะขึ้น
อืมค่ะ
นะครับให้มันมีการซ่อมแซมนะครับทีนี้คือเอ่อการการที่เป็นเนี่ยปกติถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับปล่อยทิ้งไว้เฉยๆมันก็จะดีขึ้นได้นะครับแต่มันจะใช้เวลานาน
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับการกินยาเป็นการช่วยเพิ่มแต่ว่าในกรณีที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการกายภาพมาให้คุณหมอเขาจับตรวจดูแล้วก็อาจจะหันซ้ายหันขวามันเป็นวิธีที่ทำให้หายไวที่สุด
ครับผม
อืม
นะครับแต่ช่วงที่ทำอาจจะมีอาการเวียนอาจมีอาการมึน
ครับผม
อื
นะครับ
ม
อ่าอ่า
ครับผม
คือคือขับรถอย่างขับรถเนี่ยเวลารถมันโยน
ค่ะ
ลงคอสะพานลงอะไรนี่ก็มีบ้างแต่ว่าไม่ถึงกับไม่ถึงกับที่ว่าเวียนหัวหรือ มึนไม่รู้เรื่องเลยไม่ใช่นะ
ครับคือคือช่วงที่เป็นช่วงแรกเนี่ยจะจะแนะนำอย่าเพิ่งขับรถดีกว่าเพราะว่าถ้า
อืม
ครับผม
อืม
ถ้าเกิดเป็นเฉียบพลันแล้วเกิดขับรถขึ้นมาค่อนข้างอันตราย
อันตรายอืม
แล้วก็ช่วงที่เป็นเนี่ยจะไม่แนะนำให้ขยับศีรษะก้มหน้าเงยหน้าเร็วๆนะครับ
ครับผม
เออ
อ่าฮะ
เพราะว่าอาจจะทำให้มีปัญหาได้ครับ
ค่ะ
ครับผมตอนตอนนั้นตอนนั้นผมไปตรวจที่รามาเขาก็บอกว่า ให้ หันซ้ายหันขวาเร็วๆเพื่อสู้กับมันอะไรเงี้ยฮะก็แนะนำอย่างเงี้ยหมอแนะนำอย่างนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันถูกต้องไหม
ครับ ครับ อ๋อจริงๆคือการกายภาพมันมีหลายวิธีอะครับแต่ช่วงที่เป็นเนี่ยหมอไม่ยังไม่ค่อยแนะนำให้ทำ
อืม
นะครับ
อ๋อครับผม
ครับผม
ครับผมแล้วถามว่าถามว่าโรคนี้เนี่ยมันมันจะหายขาดมันมีไหมหรือว่าไม่ไม่มี
ครับ อ๋อมันมันมันปกติมันหายขาดได้ครับแต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณธีรพลเนี่ยเอ่อเกิดได้ได้หลังจากที่เป็นแล้วเนี่ยได้ได้ได้พักหรือได้ออกกายภาพหรือเปล่าเพราะว่าถ้าไม่มีมันก็เหมือนกับคนเราเป็นหวัดนะครับมันก็มีโอกาสมาเป็นซ้ำได้ครับ
อ๋อครับผม
อืม
ครับผม
นี่การปฏิบัตินี้ก็คือเราต้องนอนห้อยหัวหันซ้ายหันขวาที่ว่า
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับตอนตอนนี้ช่วงที่ทำคือพยายามขยับศีรษะช้าๆเคลื่อนไหวช้าๆก่อน
<chuckles>
อ๋อครับผมครับผม
ครับผม ครับโอเค
ครับผม
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณธีรพล
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะถ้าเกิดว่าเป็นกรณีของบ้านหมุนแบบมีหินปูนนะคะอาจารย์หรือว่าเป็นแบบเอ่อน้ำในหู
ครับ ครับ ครับผม
ไม่เท่ากันเนี่ย อันนี้มันจะหมุนนานไหมคะ อย่างคุณธีรพลบอกว่าสิบนาที
มันจะหมุนหมุนปกติมันจะหมุนเป็นนาทีมากกว่าจะไม่หมุนถึงสิบนาทีใช่ครับ
เป็นหลักนาทีอ๋อ นะคะอ่ะ
ครับ
ลองลองดูนะคะ แต่ก็ถ้าเกิดว่าไม่ดีขึ้นยังไงก็ไปพบคุณหมอเพิ่มเติมได้นะคะ
ครับผม
มาต่อกันที่สายคุณวินัยจากกรุงเทพค่ะ คุณวินัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ คือผมถามถามให้ลูกชายนะครับ
ค่ะ
ลูกชายอายุอายุยี่สิบกว่ายี่สิบกว่านะฮะเลือดน้ำเดาจะไหลตรงตรงตรงข้างซ้ายฮะเอ่อสองสามเดือนจะไหลทีนึงประมาณครึ่งช้อนชา
ครับผม
อืม
แต่นี้ผมอยากจะเรียนคุณหมอว่า จะมันเป็นสาเหตุเพราะอะไรและจะวิธีป้องกันยังไงครับ
อ๋อ โทษโทษนะครับขอทวนอีกทีนะครับยังไงนะครับ ครับผม
เลือดกำเดาไหลยังไงนะคะคุณวินัย
เลือดกำเดาไหลยังไงนะครับ
เลือดน้ำเดาไหลที่ที่จมูกฮะ
ครับผม
ไหลมาแล้วก็ประมาณครึ่งช้อนชาและ
ครึ่งช้อนชาครับ
อ่าครึ่งครึ่งช้อนชาจะเช็ดเช็ดเอาผ้าผ้าเอกระดาษเช็ดมันก็มันก็หาย
ครับผม
มันก็หายไป
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็สองสามเดือนมันก็จะมันมันก็จะเป็นอีกทีเนี้ย
อืม
ครับผม
อืมนะคะ
มัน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 เป็นเป็นบ่อยฮะแต่นี้ผมอยากจะจะถามคุณหมอว่า จะมีวิธีรักษายังไงและป้องกันยังไงครับ
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้ เดี๋ยวเกมขออนุญาตคุยกับ เอ่อ คุณวินัยสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับผม
ลูกชายคุณวินัยนี่อายุเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบ กว่านะคะ แล้วก็
ครับ
เอ่อ ไหลบ่อยๆไหมคะ หรือว่า
ไหลนั่นนะอาสองน้ำเดือนไหลดีครับ
สองสามเดือนไหลที อืม ซึ่งแต่ละครั้งที่ไหลออกมานี่คือเป็นปริมาณที่เยอะเลยเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่ประมาณครึ่ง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 ช้อนชาฮะ
ครึ่งช้อน อ๋อ ครึ่งช้อนชา
ครึ่งช้อนชาครับ
อ่า
อ๋อ อืมอืมอืม
นิดเดียวไม่เยอะฮะ
ค่ะ
ครับผม
แต่นี่อยากจะทราบว่ามันจะเป็นอะไรเปล่าข้างในฮะกลัวว่ามันจะเป็นอะไรแล้วแล้วแล้วจะหาวิธีป้องกันยังไงครับ
อ๋อ ลูกลูกชายอายุเท่าไหร่นะครับคุณวินัย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบกว่า
กว่าอ๋อคือคือจริงๆการที่มีเลือดกำเดาไหลเนี่ยมันเป็นได้หลายสาเหตุเอ่อไม่ทราบว่าในในในที่บ้านหรือว่าในครอบครัวมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่สัมผัสพวกฝุ่นควันอะไรมีเยอะไหมครับ
ครับครับ ไม่ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีโอเคแล้วเวลาไหลไหลออกมาจากแค่ตรงด้านหน้าอย่างเดียวไม่มีกลืนไหลลงคออะไรไม่มี
ไม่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 มีครับไหลไหลออกจมูกแล้วแล้วก็เอาผ้าเอาไอ้กระดาษที่ชิวเช็ดนะ
อ๋อ อ๋อครับคือโดยมากเนี่ยตำแหน่งที่ที่เป็นนะครับของบริเวณของการไหลเลือดกำเดาไหลออกด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นบริเวณตรงผนังกั้นจมูกตรงกลาง นะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่พบบ่อยที่สุด
ครับ ครับ
นะครับการตำเอ่อตำแหน่งเนี้ยโดยมากมักจะเกิดจากการแห้งของจมูก
ครับ
นะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของภูมิแพ้นะครับเรื่องของเอ่ออาจจะมีกระทบกระแทกอาจจะขยี้จมูกคันจมูกหรือว่าอาจจะเจอตัวกระตุ้นเช่นร้อนจัดเย็นจัด
ฮะ ครับ ครับ ครับ
นะครับพวกนี้อาจจะทำให้มีอาอาการขึ้นมานะครับแต่ถ้าถ้าไหลออกมาแค่ซึมๆนะครับโดยมากพวกนี้เนี่ยเอ่อมักจะหายได้เอง
ครับ ครับ เหรอฮะ
นะครับโดยที่เราอาจจะแค่ก้มหน้าลงนะครับแล้วก็ปิดบริเวณจมูกนะครับ
ฮะ ครับ อ่า
แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะครับบาง
อืม
ฮะ
อ่าบางทีก็อาจจะประคบบริเวณประคบเย็นบริเวณจมูกช่วย
อ๋อ
นะครับก็อาจจะช่วยได้
อืม
อ่าก็ยัง
นะครับ
ผมผมก็ทำอย่างอย่างที่คุณหมอบอกฮะแล้วมัน
ครับผม
แล้วมันก็จะหยุดไปฮะ
อาถูกถูกแล้ว
อ๋
ครับ
ครับ
อ
ครับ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 
เพียงแต่ว่าถ้าในกรณีถ้าเป็นซ้ำๆกันเป็นบ่อยๆบางทีอาจจะต้องมาพบหมอเพื่อดูสาเหตุเพราะว่า
ฮะ ครับ
อืม
บางทีอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อตัวภูมิแพ้นะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ทราบมาก่อนนะครับเพราะบางมีหลายคนที่อาจจะเป็นภูมิแพ้แต่อาการไม่เยอะอาจจะไม่ได้สังเกตตัว
เดี๋ยว
อืม
เองนะครับหรือบางคนอาจจะมีเรื่องของสันจมูกที่คด
ค่ะ
นะครับทำให้มีเรื่องของตัวเส้นเส้นเลือดหรือเวลาที่เราไปถูไปขยี้นะครับทำให้มันมีเลือดออกได้บ่อย
อ่า อ๋อ เหรอฮะ
นะครับจริงๆต้องหาตัวกระตุ้นอย่างอื่นด้วยเช่นอาจจะเรื่องสารเคมีอะไรต่างๆนะครับที่สัมผัส
เดี๋ยวผมผมกลัวข้างในจะเป็นแผลเป็นอะไรเปล่าไม่ทราบเป็นเส้นเลือดแตกอะไรเปล่า
โดย โดยโดยมากปกติบริเวณจมูกมักจะเป็นเส้นเลือดฝอยอยู่แล้วครับที่ที่มันจะมีการ
เหรอฮะ
อืม
อักเสบแล้วก็ผิวบริเวณเยื่อบุจมูกจะมีการอักเสบได้บ่อย
ครับครับครับ
นะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้มีอาการอื่นร่วมไม่ได้มีอาการเป็นไข้มีอาการเป็นเรื่องของไซนัสเนี่ยโดยมากมักจะเกิดจากบริเวณสันจมูกตรงด้านหน้าในใน
อืม
อ่า
คนอายุน้อยๆครับผม
ฮะแล้วคุณคุณหมอจะแนะนำยังไงดีครับขอขอความกรุณา
อืม
อาๆก็คือหมอแนะนำว่าหนึ่งคือคือไม่ถ้าอาจจะต้องกลับไปสังเกตดูว่ามีการขยี้จมูกมีเอ่อคันจมูกหรือเปล่ามีเกาจมูกเพราะบางคนจะไม่รู้ตัว
อืม อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
จะเอามือถูจมูกนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่หลีกหลีกเลี่ยง
ฮะ
แล้วก็การแคะจมูกนะครับห้ามทำแล้วก็ลองสังเกตจดูว่าจมูกมีคัดมีแน่นหรือเปล่านะครับถ้ามี
ครับ
อืม
อืม
คัดมีแน่นเนี่ยอาจจะต้องพบหมอเพื่อเพื่อเพื่อได้รับยาพวกยาแก้แพ้หรือว่าอาจ
อืม
อ๋อครับ
จะต้องให้ คือถ้าถ้าจมูกมันแห้งเกินไปหรือว่ามันมีการบวมอักเสบขึ้นมาเนี่ยมันจะมีโอกาสเกิดขึ้นง่าย
ครับครับ
นะครับโดยมากครับผม
มี มีมีอยู่ครั้งหนึ่ง
ค่ะยังไงเอ่ย
ครับผมยังไงครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเลือดเลือดมันออกใช่ไหมฮะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วเขาก็ก็เขาก็เอาไอ้กระดาษทิชชู่ไปไปเช็ดเขาบอกว่าเจ็บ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 
อืม
อ้อ
แสดงว่าอาจจะเกิดการอักเสบบริเวณตรงสันจมูกอะครับต้องต้องอาจจะต้องลองสังเกตดูว่าเขา
เหรอครับ
อ้อ
ขยี้จมูกบ่อยไหม
เหรอครับ
นะครับเพราะว่าการขยี้จมูกบางคนก็เป็นอาการของพวกภูมิแพ้แต่บางทีเราอาจจะไม่ไม่ไม่ทราบ
ค่ะ
ครับ
นะครับว่าเราเป็นนะครับ
อืม ใช
อ่า
่
หรือบางทีตอนกลางคืนเราอาจจะมีคันจมูกมีอะไรเผลอไปเกาไปแคะพอดี
ฮะ ครับครับครับ
มันเป็นอาจจะเป็นตำแหน่งนั้น
ครับครับ
นะครับแล้วก็ที่ที่แนะนำก็คือพยายามหลีกเลี่ยงอย่าอย่าไปแคะอย่าไปแตะบริเวณตรงแถวสันจมูกนะครับ
ค่ะ
ครับครับครับ
แล้วก็ พยายามลองสังเกตดูว่ามีอะไรที่เป็นตัวกระตุ้นเราหรือเปล่าเช่นมีอากาศร้อนมากๆนะครับหรือว่าอาจจะเกิดจากการที่ได้เราได้รับสารเคมีบางอย่างซึ่งอาจจะเป็นตัวกระตุ้น
อืม อืม
แล้วก็อาจจะต้องคือต้องพยายามให้จมูกมีความชุ่มชื้นนะครับอา
อ่า ครับครับ
อืม
ครับผม
โอเค
นะคะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอขอบพระคุณคุณหมออย่างมากเลยครับ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ผมครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณวินัยนะคะ แต่ว่า อาจจะเกี่ยวกับผู้ที่มีก้อนหลังโพรงจมูกอะไรแบบนี้ไหมคะอาจารย์
เอ่อโอกาสจากที่ฟังคืออายุยี่สิบกว่าๆเนี่ยโอกาสจะเป็นพวกเรื่องของมะเร็งเนื้องอกหลังโพรงจมูกเนี่ยในกลุ่มนี้ค่อนข้างน้อย
อืม อืม
แล้วก็ในการเป็นกลุ่มพวกเนี้ยครับมักจะมีเรื่องของเลือดไหลลงบริเวณคอมากกว่า
อ๋อ
อาเพราะว่าการเอ่อขึ้นอยู่กับตำแหน่งถ้าตำแหน่งออกมาจากด้านหน้าเนี่ยโดยมากที่พบบ่อยที่สุดในช่วงอายุเท่านี้ก็คือจากบริเวณตรงสันจมูกตรงกลางและยิ่งถ้าเลือดออกนิดเดียวแล้วหยุดนะครับก็อาจจะคิดถึงกลุ่มพวกเนื้องอกน้อยแต่ยังไงก็คือถ้าในกรณีออกมาเป็นซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆนะครับความถี่เยอะมากหรือว่ามีเรื่องของเลือดออกที่ออกเป็นปริมาณมากก็แนะนำให้มาตรวจเช็คดูอย่างน้อยก็อาจจะดูนิดนึงว่ามีก้อนมีอะไรหรือเปล่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ นะคะอ่ะ
ครับผม
อ่า ให้ข้อมูลคุณวินัยเพิ่มเติมด้วยนะคะ มาต่อกันที่สายคุณนวลจันทร์จากปทุมธานีค่ะ คุณนวลจันทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ ขอสอบถามค่ะ ลูกชายอายุสิบหกปีค่ะเขามีกลิ่นตัวค่ะคุณหมอ
ค่ะ
ครับผม
ขอปรึกษาค่ะ
อืมยังวัยรุ่นมากๆอยู่เลย
อืม
สิบหก ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับผมรูปร่างเป็นยังไงครับคุณ
อ๋อ
ผอมค่ะ
นวลจันทร์ ผอมนะครับโอเค
อืม
ก็จริงๆเรื่องของฮอร์โมนอะนะครับพอช่วงอายุใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ
ครับ
ครับอืม
มัน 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 มันเดินเข้ามามันได้กลิ่นค่ะอาจารย์
<chuckles>
หมอ
มันหลายปัจจัยด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ช่วงนี้อากาศร้อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็เอ่อ
อืม
อาจจะ
เป็นมานานยังครับลูกชายเป็นมา
อ่า
นานแล้วค่ะ
นานยังครับ ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
นาน สิบหกปีค่ะ
เป็นเป็นตั้งแต่อายุ
หมายหมายถึงเริ่มเริ่มเริ่มเป็นนะครับคุณนวลจันทร์
เริ่มเป็นประมาณมหนึ่งค่ะ
มหนึ่ง
อ๋อ
ครับกินปกติกลิ่นตัวมันต้องดูสาเหตุหลายอย่าง
อืม
ครับ
อืม
มันมัน
นะครับ
มันผิดปกติอ่ะ
แล้วเคยพาไปตรวจไหมครับ
ไม่เคยค่ะ ไม่รู้จะทำไงได้แต่ได้แต่ทาคอโล
อืม อืม
สารส้มอะไรเงี้ยก็เอาไม่อยู่ค่ะ
อืม
เสื้อผ้ามีอับชื้นมีอะไรไหมครับ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
เนื้อตัวสะอาดอาบน้ำทุกวันเช้าเย็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาเป็นคนเหงื่อออกเยอะไหมครับหรือว่า
อืม
ก็ ก็ปกติเหมือนเราค่ะ แต่ว่าเวลา แต่เวลามาบ้านมันอีกกลิ่นเลยค่ะ
เพราะเพราะบางทีในเด็กผู้ชายเนี่ยอาจจะเกิดจากการเล่นกีฬาหรือว่าเขาอาจจะมีเรื่องของกิจกรรมในระหว่างวันนะครับที่อาจจะ
ใช่ครับ
อืม
ต้องเหมือนอาจอาจจะมีเหงื่อเยอะโดยที่เราอาจจะไม่รู้ก็ได้อันนี้อาจจะต้องสอบถามรายละเอียดเขาเพิ่ม
อืม
ครับว่าเพราะว่าในผู้ชายทุกคนเนี่ยก็จะมี
นะคะ กลิ่นตัว
เอ่อเล่นกีฬามีกลิ่นตัวอยู่แล้วระดับหนึ่ง
ไม่เล่นค่ะกีฬาก็ไม่เล่น
ค่ะ
อ๋อครับผม
<laughs> เออ นะคะ
โอเค
อย่างนั้นก็ในเบื้องต้นเราก็แนะนำให้คุณนวลจันทร์
อืม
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 ใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดระงับกลิ่นก่อน
ใช่ครับ
อืม
ไม่หายค่ะ
ใช้
ไม่หาเลยเหรอครับ
นะคะ
พวกไหนครับ ใช้อะไรพวกไหนอยู่ครับ
ใช้กลุ่มอะไรไปแล้วบ้างครับ
เวลาแบบเข้ามาบ้านเลยได้กลิ่นเลยค่ะตบ
ใช้กลุ่มที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียยังครับ กลิ่นตัวส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียด้วยส่วน่หนึ่งได้
ใช
คืออะไรคะ
ใช้ไหมฮะ เช่นครีมอาบน้ำโปรเทค
ที่มันอ่า
อ๋อใช้ใช้ใช้ค่ะ
ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
อ๋อโอเค
สบู่โพเทคอะไรเงี้ย
ช่วยบ้างไหมครับ
ไม่อ่ะ
อ๋อแล้วแล้วกิจกรรมระหว่างวันของเขาทเอ่อทำอะไรบ้างอะครับ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านค่ะ
อยู่ในบ้านอย่างเดียวแต่อยู่ในบ้านก็คือมีกลิ่นออกมาแล้วเหรอครับหรือว่า
ค่ะ ใช่ค่ะได้กลิ่นเวลาเราเข้าบ้านเนี่ยได้กลิ่นลูกเลยอ่ะ
อ
อืมื
ม
แล้วเราก็ลองใช้ roll on หมดแล้วทั้งเช้าเย็น
ใช้ใช้ค่ะ
อ๋อ
อืมเออ
เอฟไอ ซี หรืออะไรก็ลองไปซื้อมาใช้ก็ไม่หาย
โอเคถ้าคิดว่าถ้าคุณนวลจันทร์คิดว่ามันผิดปกติมากผมว่าก็แนะต้องแนะนำให้มาตรวจอยู่
อืม
ใช่ใช่ครับ
แล้ว
คุณหมอผิวหนัง
มาตรวจ
คงอาจจะต้อง
ก็ได้
ที่คุณหมอผิวหนังดูก่อนมาเช็ค
มาเช็ก
ผิวหนังเหรอ
ดูก่อน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ นะคะเป็น
อืม
แล้วแล้ว
เป็นค่ะ
เบื้องต้นมันมันมันจะมีโอกาสหายไหมคะถ้าเป็นนมขึ้น
ครับ มามาผมเนี่ยคือเราเรายังไม่ทราบจริงๆว่าสาเหตุเป็นอะไรเพราะฉะนั้นเราก็คงยังให้ข้อมูลคำตอบไม่ได้ว่าจะหายหรือเปล่า
ไม่ทราบสาเหตุ ครับ
อืม
นะครับอยากให้คุณนวลจันทร์พาลูกมาตรวจกับหมอผิวหนังก่อนซักประวัติ
ครับผม
อ๋อ
ตรวจร่างกายลองเช็คให้ดูให้คุณหมอเขาเช็คดูหน่อยนะครับแล้วถ้าเรารู้สาเหตุแล้วเดี๋ยวคุณนวลจันทร์ถามคุณหมอได้เลยครับว่าว่าต้องทำอย่างไรบ้างอาการของลูกจะหายไหม
อืม
ใช่ครับเพราะว่าสาเหตุจริงๆมันหลากหลายมากอะครับ
อ๋อ
นะครับ
มันมีตั้งแต่เรื่องของฮอร์โมนเรื่องของลักษณะผิวแต่ละคนนะครับ
มันมันมียากินไหมคะแบบเนี้ย
อืม
เอ่อ
ยากิน
จริงๆ
ระงับกลิ่นอ่ะ
จริงๆต้องมาหาสาเหตุก่อนครับเพราะว่าถ้า
อืม
อ๋อ
ทานยาโดยที่อาจจะยังไม่ทราบสาเหตุเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ใช่การรักษาที่ถูกต้อง
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
นะคะ
พามาตรวจก่อนเลยครับหมอผิวหนังนะครับ
คุณหมอผิวหนังจาก
จ้ะโรงพยาบาลทั่วไปเหรอคะ
ครับผม
ได้ครับ
ได้หมดครับ
โรงพยาบาลที่มีคุณหมอ
ได้ครับ
อ๋อ
ผิวหนังอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เนาะ
ผม
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ะ
ค่ะค่ะ
นะคะก็จริงๆเป็นปัญหาโลกแตกเหมือนกันนะคะอาจารย์ถึงแม้ว่าเอ่อจริงๆในวัยบางวัยเนี่ยควรจะเป็นวัยที่ไม่ควรจะมีกลิ่นแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็มีกลิ่นได้อะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะตรวจคุณหมอผิวหนังบางทีอาจจะมีทางแก้ให้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ บางทีอาจจะเกิดจากการไอ้เอ่อเปลี่ยนแปลงช่วงฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีมันบอกยากเพราะว่ากลิ่นตัวมันเกิดจากหลายอย่างครับผม
อืม ค่ะ อืมนะคะเอาล่ะแต่เป็นคุณแม่ที่น่ารักมากๆเลยนะคะเป็นห่วงคุณลูกมากๆเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เป็นตัวอย่างวันนี้นะคะดังนั้นคุณผู้ชมที่มีคำถามสุขภาพแล้วก็วันพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่ค่ะเพราะว่าวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์หมอทั้งสองท่านนะคะอาจารย์นายแพทย์ศิวดลวงศ์ศักดิ์จากภาควิชาออร์โธปิดิกส์นะคะและอาจารย์นายแพทย์พนัสบิณศิรวานิชนะคะจากภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยาค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะส่วนวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมจะได้พบกับอาจารย์หมอท่านไหนนะคะวันพรุ่งนี้วันอังคารค่ะพบกับอาจารย์แพทย์หญิงสุวิชาจิติถาวรจากภาควิชาสูติศาสตร์นารีเวชวิทยานะคะก็มาได้เลยค่ะเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงทั้งหลายนะคะประจำเดือนมาไม่ปกติวัยทองมีบุตรยากมีโพลิปเนื้องอกในมดลูกนะคะเหล่านี้ก็มาได้เลยช็อกโกแลตซีสอะไรอย่างเงี้ยนะคะอีกท่านหนึ่งค่ะอาจารย์นายแพทย์
ครับ ครับสวัสดีครับ
ธีรศักดิ์แก้วอมตะวงศ์นะคะ จากภาควิชาอายุรศาสตร์ อาจารย์ก็จะเชี่ยวชาญเรื่องปอดใช่ไหมคะอ่าเราจำกันได้นะคะ อาจารย์ก็จะให้ข้อมูลทั้งโรคทั่วไปด้วยนะคะ หรือว่าใครที่บอกว่าเอ๊ะไอเยอะๆเป็นวัณโรคหรือเปล่า
ครับ ครับ
ไปเอ็กซเรย์ปอดมาเจอจุดดำๆอยู่ในปอดเนี่ยฉันเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ วันพรุ่งนี้กลับมาเจอกันนะคะ เกมขอไปนึกก่อนว่าหลังจากที่บอยปกรณ์แล้วเคนธีรเดชแล้วพรุ่งนี้อาจารย์อุ้มกับอาจารย์ธีรศักดิ์จะเป็นดาราคนไหนดีนะคะ อาจารย์ก็มีอะไรจะพูดไหมคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะยาย่า
คุยกับคุยกับยาย่าครับ
ไม่มีค่ะยายา นะคะยาย่าขอไปนอนคิดก่อนนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้กลับมาเจอกันหลังเคารพธงชาตินะคะ ส่วนวันนี้เกมพร้อมอาจารย์หมอทั้งสองท่านและทีมงาน ลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ